เมื่อเกิดการผิดพลาดในระหว่างการผ่าตัดเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงนะครับเราจึงตัดสินใจว่าขอหยุดการผ่าตัด ครับสวัสดีนะครับหมอท๊อปนะครับแพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับในหัวข้อคลิปนี้เราจะพูดว่าเมื่อเกิดการผิดพลาดในระหว่างการผ่าตัดเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงนะครับในชีวิตของการเป็นแพทย์ด้านการปลูกผมนะครับเราทำจนมีประสบการณ์ที่เรียกว่าเราไม่สามารถบอกคนไข้ว่าไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะทุกเคสจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ตลอด แต่เราจะแก้ไขให้เกิดน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าในชีวิตของการเป็นแพทย์เนี่ยมีแต่อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับอาจารย์ที่สอนผมนะฮะบอกว่าหมอท๊อปถ้าคุณนะทำเคสแล้วคุณยังไม่เจอข้อผิดพลาดเนี่ยแสดงว่าคุณนะยังทำเคสไม่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอข้อผิดพลาดแล้วนั่นแหละคุณทำเคสมาได้มีประสบการณ์ระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าเหตุการณ์นั้นคืออะไรครับเคสที่คนไข้เพศหญิงนะครับอายุ 35 ปีนะฮะ มีประวัติว่าโอเคแข็งแรงดีไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่แพ้ยานะครับก่อนทำการปลูกผมทุกเคสนะครับเราจะมีการทำ EKG นะครับ EKG เนี่ยเป็นการตรวจความสมบูรณ์ของร่างกายแล้วก็ความสมบูรณ์ของหัวใจอัตราการเต้นของหัวใจนะครับคนไข้ของเราทุกเคสจะต้องมีเรียกว่า heparin lock นะฮะหรือภาวะฉุกเฉินหรือการเปิดเส้นไว้รอนะครับตรงนี้นะฮะถามบอกว่าเอ๊ะทำไมทุกเคสที่มาปลูกผมเนี่ยถึงจะต้องมีไอตัวเปิดเส้นตรงนี้ไว้ทุกคนจะต้องถามมากเลยทำไมมันคืออะไรนะฮะถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นเราจะใส่ยาเข้าไปช่วยชีวิตคนไข้ได้ทั้งเส้นนี้นะครับเพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะต้องมาเปิดเส้นเราจะเปิดรอไว้ก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นข้อที่2ครับที่คลินิกที่มาตรฐานควรจะต้องทำกับคนไข้นะครับเราได้ harvest graft หรือเอา graft ออกมา 2,490 graft นะครับในเคสนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ insert หรือว่าใส่ graft เข้าไปที่รากผมตอนใส่ graft รากผมเนี่ยเราก็ต้องทำการบล็อกยาชาเพิ่มขึ้นการฉีดยาชาบริเวณด้านบนเนี่ยจะต้องใช้ยาชาที่มีความเข้มข้นสูงเพื่อให้คนไข้รู้สึกเจ็บน้อยที่สุดหรือไม่รู้สึกเลยนะครับปกตินะฮะระหว่างที่ทำการผ่าตัดนะฮะที่คลินิกเราเนี่ยเราจะมีการมอนิเตอร์การเต้นของหัวใจนะฮะปกติแล้วหัวใจไม่ควรจะเต้นเกิน100ครั้งนะฮะถ้าขึ้นมาระหว่าง100ถึง120เป็นภาวะที่เราเฝ้าระวังเคสนี้หลังจากที่เราฉีดยาชาเข้าไปแล้วนะฮะภาวะหัวใจเต้นจาก80กว่าเนี่ยฮะขยับขึ้นไปเป็น 100 กว่าภาวะแก้ไขเบื้องต้นนะฮะปกติใต้ผิวหนังนะฮะจะมีเส้นเลือดก่อนฉีดยาชาทุกครั้งเนี่ยเวลาแพทย์ปักเข็มเข้าไปเนี่ยแพทย์จะมีการ draw negative เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเลือดเนี่ยถูกดูดเข้ามาแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเนี่ยไม่มีคำว่า 100% ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะดอแล้วว่าปลายเข็มไม่ได้เข้าไปในเส้นเลือดใหญ่บางครั้งมันก็อาจจะหลุดเข้าไปได้หลังจากฉีดยาชาเข้าไปแล้วปรากฏว่าหัวใจเต้นขึ้นเร็วนะฮะภาวะเนี่ยเราวินิจฉัยเบื้องต้น heart rate ได้เร็วเนี่ยเกิดจากว่าเราฉีดยาชาเข้าไปที่เส้นเลือดหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นเคสนี้เราก็เลยแก้ไขเบื้องต้นด้วยการให้น้ำเกลือทางหลอดเลือดดำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหัวใจก็ยังไม่ได้เต้น ช้าลงเราจึงตัดสินใจว่าขอหยุดการผ่าตัด แต่หยุดการผ่าตัดเนี่ย graft เนี่ยยังอยู่นะฮะเรา chill ไว้ ระหว่างนั้นเราก็ได้ตัดสินใจว่าให้พาคนไข้เนี่ยไปที่โรงพยาบาลหลังจากที่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วการแก้ไขเบื้องต้นแล้วคนไข้กลับมาเสียเวลาไป3ชั่วโมงเราก็ได้พูดคุยกับคนไข้ว่าโอเคกลับมาสามารถทำต่อได้เพราะเราฉีดยาชาไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำต่อคนไข้อยู่ในภาวะปกติแล้วนะครับเคสนี้เราคุยกับคนไข้ว่าอัตราการอยู่รอดของ graft เนี่ยอาจจะไม่ได้ 100% ต่ำกว่า 90% เวลาที่ graft ดึงออกมาแล้วใส่เนี่ยถ้าเกิน 6 ชั่วโมงเนี่ยอัตราการอยู่รอดมันจะต่ำมาหรือประมาณ 80% ทีนี้เราก็ได้ทำการแก้ไขว่าใส่ graft ที่เหลือเข้าไปแล้วก็ผลลัพธ์หลังจากที่ครบ 1 ปีผลลัพธ์ผมขึ้นเต็มแล้วเราก็มาซ่อมต่อนะครับเป็นหนึ่งในหลายเหตุการณ์นะครับที่ผมสรุปในคลิปนี้เนี่ยที่ผมจะชี้ให้เห็นก็คือว่า 1 การผ่าตัดทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ 100% นะครับแต่ก็ป้องกันไว้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปทำการปลูกย้ายเซลล์รากผมเนี่ยที่เราจะต้องมี standard เลย 1 ต้องถามคลินิกเลยนะครับมีการตรวจวัดคลื่นหัวใจก่อนไหม 2 มีการเปิดเส้นหรือเรียกว่าให้ on head block ในภาษาทางการแพทย์นะครับว่าถ้าเกิดภาวะฉุกเฉินขึ้นจะให้ยาในการช่วยชีวิตได้ทางเส้นเลือดดำไหม 3 มีการมอนิเตอร์สัญญาณชีพหรือเรียกว่า pulse sat นะฮะตลอดเวลาหรือไม่ 4 ถ้ามีภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคลินิกสามารถส่งตัวไปที่โรงพยาบาลไหนได้และ 5 แพทย์อยู่ตลอดเวลาการผ่าตัดหรือการทำหัตถการใช่หรือไม่โอเคครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทางผู้ติดตามนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จในการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับผม